หาเดี๋ยวหาถุงยางหาถุงพลาสติก
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
ใส่เป็นชุดไปให้เด้อ
ข้าวทิพย์อ๋อเรากวนกันเมื่อวานนี่เนาะ
ค่ะกวนเมื่อวาน
แต่นี่เราจะเอาไปไหนบ้างครับ
เดี๋ยวหาของ ใส่แล้วก็
เราก็แจกพี่น้องคนละกล่องละกล่องค่ะ
อ๋อแล้วก็เอาไปทำบุญถวายพระถวายอะไรแล้วเนาะ
อันนั้นถวายเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณครับผมขอชิมสักอันด้วยครับขอบคุณครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อืม ช่วยจับเนี่ยช่วย
ครับ เคยกินข้าวทิพย์ไหมครับ เคยกินข้าวทิพย์ไหมครับ
หมอยาด้วย
เพิ่งจะเคยนี่แหละค่ะ
เออนึกจะออกได้
<laughs> ลองชิมสักหน่อยเดี๋ยวถามรสชาติเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ โอ้เด็กโบราณโอ้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับ วันนี้เป็นมาเป็นบุญตาครับ
นะ ตอนนี้แหละ
เคย
ตอนนี้แหละ
เคยกินข้าวทิพย์มาก่อนไหมครับ
ตอนนี้
ก็
เคยกินข้าวทิพย์ไหมครับ
วัดประของเราทำมา
ท่าน ใหญ่สมโภช
23 ปีแล้วค่ะ
โอ้
ทุกปีค่ะ
จะขอคุยกับ
เหรอ
ค่ะ
อันนี้เมื่อวานได้มากวนนะครับ
ญาติโยม
มาค่ะ
ในช่วงที่
เหรอ
มาทุกปีแล้วค่ะ
เมื่อวาน
มาเยอะอยู่เมื่อวานนี่
<laughs>
กำลัง
ลืมไปลืมบอกว่า
อ่ะเพิ่นลูกศิษย์โทรไอ้ถ่ายให้อายุอะเสือแดงอะถ่ายรูปไปให้แล้วครับเดี๋ยวผมจะไปลง
แจกข้าวทิพย์อยู่เนาะไม่ว่าจะใช้เวลานาน แล้ว ท่านผู้ใหญ่สมโภชก็จะ
เมื่อวาน
ทำทุก
คุยเรื่องน้ำเรื่องข้าว
ทำทุกปีเนาะเขาใส่อะไรเดินครับพอ
โอ้สารพัดอย่างเลยหลายหลาย
การสูบน้ำ
จำได้คือถั่ว
อย่างที่มี
แล้วก็
งาใบเตยแล้วก็ข้าวทอง
ให้ปรึกษาหารือกับพี่น้องว่า
เขาอะไรนะ
เขา
สูบ
ประมาณค่ะ
นะเขาที่กำลัง
แล้ว
ประมาณที่
ออกกำลังมีทองอ่ะ
เงินงบประมาณ
อ๋อ
ถั่วนำเลย
เขานำนมเนาะ
หมดไปเท่าไหร่
งานนมค่ะ
น้ำนมเขาเนาะอ๋อ
มีใช้จ่ายอย่างไรบ้าง
แล้วก็มีฟักทองมีเผือกมีมันมีข้าวโพด
แล้วเราจะ เดินหน้า
มีถั่ว
อ๋อ
ถอยหลังอย่างไร
แล้วก็อะไร
งา
ช่วงนี้ก็เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมโภชจงสุขกลาง
แล้วก็แป้งน้ำตาลกะทิ
น้ำ
อ๋อ
น้ำผึ้ง
ผึ้ง
โอเค
ได้
โอ้หลายอย่าง
โอเคครับ
เป็นร้อยแล้วค่ะ
ยังไม่จบอ่ะเนี่ยยังไม่จบ
คุย
น้อยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยว
เลยมัน ค่ะ